สวัสดีครับ วันนี้จะมาต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ ก็คือเรื่องของการอ่านตารางนั่นเองนะครับ การอ่านตารางเนี่ยมันมีหลายแบบมากเลย เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาเฉลยนะครับ หลังจากที่ให้นักเรียนลองทำเองแล้ว ว่าดูซิว่าเราเนี่ยทำไปในแนวทางไหนบ้างนะครับ มาดูข้อที่1นะครับ โจทย์บอกว่ารถด่วนพิเศษ 9 ออกจากกรุงเทพช้ากว่ารถเร็ว 101 กี่ชั่วโมงกี่นาที ด่วนพิเศษ 9 อยู่นี่นะครับ ออกจากกรุงเทพนะครับ อันนี้ 101 อยู่นี่นะ ถามว่าออกช้าต่างกันเท่าไหร่นะครับ คำว่าออกช้ากว่ากันเนี่ยก็คือเอาเลขมาลบกันเลยนะครับ ครูก็ตั้งเลยนะ 8.25 ลบกับ 6.40 นะครับ ไอ้25เนี่ย มันลบ 40 ไม่ได้เนาะ เราก็ต้องยืมเพื่อนมา จาก 8 เนี่ย เหลือ 7 จาก 25 กลายเป็นเท่าไหร่ 1 ชั่วโมงเป็น 60 นาทีใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น 25 ก็ต้องบวกอีก 60 จึงได้เป็น 85 ครับ ก็ลบเลขมาปกติเลยนะครับ 5 ลบ 5 เหลือ 5 ขอโทษทีครับ 5 ลบ 0 เหลือ 5 8 ลบ 4 ก็เหลือ 4 ต่อไป 7 ลบ 6 นะครับ ก็เหลือ 1 นะฮะ ตอบว่า 1 ชั่วโมง 45 นาทีนะครับ ข้อต่อไปนะครับ ข้อที่ 2 รถด่วนพิเศษ 9 ออกจากกรุงเทพเวลาใด กรุงเทพนะฮะ ชี้ไปหาด่วนพิเศษ 9 ด่วนพิเศษ 9 อยู่นี่นะครับ ออกจากกรุงเทพ 8:25 นาทีครับ 08.25 น. จุดนะครับ โอเค ข้อต่อไปนะครับ เขาถามว่า รถชานเมือง 307 ออกจากดอนเมืองเวลาใด เราไปหา 307 ก่อน อันนี้คือชานเมือง 307 นะครับ หนูหาดอนเมือง ดอนเมือง ดอนเมืองนี่ ดอนเมือง ออกจากดอนเมืองเวลา ตีห้า 7 นาทีนะครับ ก็คือ 05.07 นะครับ น. จุด โอเค ข้อที่ 4 จากกรุงเทพถึงอยุธยารถธรรมดาใช้เวลาแล่นนานเท่าไหร่ หนูต้องหารถธรรมดาก่อน รถธรรมดานี่นะ รถธรรมดา 205 อันนี้ 201 ยังไม่ใช่นะครับ ต้อง 205 เนาะ รถธรรมดา 205 จากกรุงเทพถึงอยุธยา จากกรุงเทพก็คือ 7 โมง ถึงอยุธยาเนี่ย 9 โมงนะครับ อยากจะรู้ใช่ไหมว่าใช้เวลาเท่าไหร่ก็ลองเอาเลขมาลบกัน 9.03 ลบกับเวลาที่ออกจากกรุงเทพครับ 7.05 เหมือนเดิม 3 ลบ 5 ไม่ได้อีกแล้ว ก็ต้องยืมมานะครับ จาก 9 โมงก็จะลดลงไป 1 เหลือ 8 โมง จาก 3 เนี่ยก็ได้มาอีก 60 นะครับ เป็น 63 3 ยังลบ 5 ไม่ได้เนาะ ก็ต้องกระจายต่อนะครับ 13 ลบ 5 เหลือ 8 5 ไม่ลบกับใครเนาะ ก็ดึงลงมาเลย ต่อไป 8 โมงลบ 7 โมงนะครับ ก็เหลือ 1 ชั่วโมง ตอบเลยครับ 1 ชั่วโมง 58 นาที ข้อที่ 5 นะครับ สถานีใดที่รถไฟทุกขบวนต้องเข้าจอด อันนี้คือรถไฟทุกขบวนนะครับ เข้าจอดไม่ใช่แปลว่าออกนะฮะ แปลว่าตัดกรุงเทพทิ้งไป มันจะเหลือช้อยเดียวที่ทุกอันต้องเข้าจอดคือตรงนี้ครับ อันนี้คือเวลาของสถานีดอนเมืองนะครับ ตอบว่าสถานีดอนเมือง ต่อมาเราจะมาเฉลยหน้าที่ 119 นะครับ อันนี้คือปฏิทินของเดือนพฤษภาคมโหของปี 61 เกือบ 5 ปีที่แล้วนะฮะ โจทย์ถามว่าครอบครัวเนี่ยของหญิงไปเที่ยวทะเลตั้งแต่วันที่ 29 เมษายน และกลับในวันที่ 3 พฤษภาคม ครอบครัวของหญิงไปเที่ยวทะเลทั้งหมดกี่วัน เขาไปตั้งแต่ 29 ใช่ไหม ก็คือ 29 30 เมษาจะมีแค่ 30 วันนะครับ ต่อมาก็คือวันที่ 1 2 แล้วก็กลับวันที่ 3 ไปทั้งหมดกี่วัน นักเรียนก็นับ 1 2 3 4 5 วันนะครับ นับจากนี้ก็ได้นักเรียน 1 2 3 4 5 วันนะครับ ครูเขียนเลย 5 วัน ข้อที่2ถ้าวันนี้วันที่30นะครับโรงเรียนหญิงจะเปิดในอีก2สัปดาห์กับ2วันนะครับโรงเรียนหญิงจะเปิดภาคเรียนวันที่เท่าใดอันนี้คือ30นะครับนะบวกไปอีก1สัปดาห์ก็คือวันที่7บวกไปอีก2สัปดาห์ก็คือวันที่14นะครับแล้วก็กระเถิบไปอีก2วัน1 2ก็คือวันที่16ก็คือวันที่16พฤษภาคมครูมีวิธีคิดอีกแบบหนึ่ง1สัปดาห์เนี่ยมี7วันใช่ไหม2สัปดาห์ก็คือ7คูณ2เท่ากับ14วันนะครับพอหนูได้14วันแล้วหนูก็บวกอีก2วันเท่ากับ16เห็นไหม30เนี่ยคือเดือนวันสุดท้ายครับต่อไปก็คือเริ่มต้นเดือนเลยก็คือตอบวันที่16พฤษภาได้เหมือนกันนะครับอย่าลืมเขียนพ.ศ.ด้วย2561โอเคข้อต่อไปนะครับข้อที่3คุณพ่อของหญิงออกกำลังกายทุกวันอาทิตย์อังคารและวันพฤหัสแปลว่าอาทิตย์หนึ่งเขาออก3วันเนาะในเดือนพฤษภาคมคุณพ่อของหญิงออกกำลังกายทั้งหมดกี่วันเราวงกลมกันเลยอาทิตย์นี่ใช่ไหมอังคารนี่พฤหัสนี่ใช่ป่ะตรงนี้จะนับได้4ตรงนี้ได้5ตรงนี้ได้5เอามาบวกกันเลย5บวก5ได้10 10บวกอีก4นะครับได้เป็น14วันทำถูกกันหรือเปล่าถ้าผิดก็ไม่เป็นไรนะครับก็แก้ไขจะได้รู้ว่าที่ถูกเป็นไงเนาะวันนี้มาเฉลยแค่นี้นะครับเรียบร้อยแล้วสวัสดีครับ